ทุกครั้งเหมือนเราอยู่ในฝรั่งเศสแม้แต่เรากำลังแซบกับอาหารเป็นข้าวหมูแดงหมูกรอบแล้วก็เป็นแนวแบบเกี๊ยวเนี่ยฮะบะหมี่เกี๊ยวแล้วก็ขนมจีบจากปอโภชนาซึ่งไม่ไกลนะฮะอยู่ตรงแถวสีภูมิอะฮะทุกคนหาไม่ยากเลยปอโภชนาลูกค้าเข้ามาตลอดเลยนะ อร่อยมากทุกคนจ๋าจนเราต้องหอบกลับมากินต่อที่บ้านทุกคนไม่มีเวลาทานฮะ อืมอร่อยมาก ตอนนี้เรากำลังแซบอยู่ที่ลาเบลนุยลาเบลนุยเฮาส์ทุกคนเหมือนอยู่บ้านตัวเองเลยค่ะ อืมนี่ฮะ ทางไปมอชอดอยสุเทพ ก็ห้างเมย่าข้างหลังนะฮะ อืม อร่อยมากทุกคน คุณภาพมากปอโภชนา เขาขายมีหมูแดงข้าวหน้าไก่ย่างประมาณอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวสารพัดก๋วยเตี๋ยวไก่ย่างก๋วยเตี๋ยวหมูแดงก๋วยเตี๋ยวหมูกรอบหมูทอดอะไรประมาณเนี้ยฮะ แล้วก็ขนมจีบเขาแบบแซ่บมาก ก็ไม่ไกลจากลาเบลนุยนะ นะขนาดเดินมันยังไม่ไกลเลยทุกคน อืม ถ้าเกิดมาเชียงใหม่ทุกคนนึกถึงอะไร อ่ะบอกตรงประตูท่าแพก็ไปไม่ไกลค่ะ อืม มาพักที่นี่ก็จะเป็นแหล่งแบบอีกไฮโซก็ว่าได้เห็นไหม สองแถววิ่งผ่านทั้งคืนหรือป่ะ สองทุ่มก็หมดแล้วมั้ง นี่ทุ่มกว่าๆทุกคนอืมอร่อยมาก อืม อร่อยอร่อย อืม มาเชียงใหม่ต้องไปวะไหว้พระนามมงคลเช่น วัดดับภัยวัดลอยเคราะห์ วัดหมื่นล้านวัดชัยมงคลแล้วก็วัดเอ่อวัดดวงดีนะทุกคน เราเคยถ่ายคลิปไปแล้วทุกคนตามดูได้นะไปวัดอุโมงค์มหาเถรจันทร์ก็ดีนะ ไปดูพระเปลี่ยนอารมณ์ตามอุณหภูมิแสงเปิดหน้าต่าง แต่ถ้าไปน้อยคนเจ้าอาวาสเขาจะไม่เปิดให้ดูนะ ต้องไปหลายๆคน เจ้าอาวาสเขาจะแบบอารมณ์แบบ ไม่ว่างอะไรประมาณเนี้ย อร่อยมากทุกคน ชอโภชนานะไม่ได้ปอนะชอช้างค่ะ อืมอร่อย อร่อยมาก อืม อืม ตกลงลาเบลนุยแปลว่าอะไรจ๊ะ เดี๋ยวคุณต้องถามเขา อืมอร่อยมาก ที่พักแบบน่ารักมากทุกคนนอนสบาย เราเป็นคนขี้หนาวไงต้องปิดแอร์ค่ะ แอร์เย็นฉ่ำ